ค่ะมาทำธุระก็เลย มาดื่มกาแฟร้านพี่เสียค่ะ ดิฉันก็จะนั่งทานตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นร้านแกลูกชิ้น สะอาดมากค่ะก็เรียกว่า จุกจุกจุจุ ที่เรียกว่าจุกจุกค่ะ ฉันก็ เดี๋ยวนอน กาแฟก่อน ลืมเลย มาดื่มด้วยกันค่ะ อร่อยมากค่ะ บาดมัน เข้มข้น อร่อยไม่อร่อยดิฉันดื่มมา2 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ ถ้ามาตลาดต้องมาดื่ม ร้านพี่เสียกาแฟโบราณค่ะ อยู่หน้าโรงสีค่ะ คือหิวจะกินตรงนี้เลย อืม อร่อยเนาะ
ร้อนๆอร่อยดีเนาะใช่ไหม มันร้อนๆนะถ้าเย็นก็
คือปวดเหงือกเคี้ยวได้ข้างนี้ อร่อยพี่เสียเลย ดิฉันเป็นคนอยู่เบื้องหลังค่ะ ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าถ่ายข้างหลังค่ะเพื่อนๆค่ะ
เคยผ่านโคบอนเฮาไหม
ค่ะ
ที่เขาสร้างใหม่นะ เคยเห็นยังเห็นยัง
ที่ไหน
เขารับ พนักงานตั้ง200อัตราดูด้วย
เหรอ
เออ รถมาสร้างใหญ่กว่าจังหวัดซ้ำ ออกไปตรงผมตรงนี้นะ เขาทำอย่างใหญ่เลยเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเขายังทำอยู่เลย
ไม่ทำแล้ว เขาเรียกว่าทำมาโหหลายร้อยบริษัทแล้ว เขาเรียกว่าเป็นนายตัวเองแล้วเนาะเหมือนพี่เสียขายของก็เป็นนายตัวเอง อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ร้อนๆ
บอนเฮาเขารับอัตราตั้ง200
ดิฉันเป็นคนที่ว่า
ทำเลย
ร้านไหนอร่อยอยู่ไกลแค่ไหนดิฉันก็ต้องไปทานค่ะ ลูกใหญ่ก็ไม่เป็นไรเพราะปากดิฉันกว้างค่ะเพื่อนๆค่ะ ทานโซเลยค่ะอร่อยจริงอร่อย ค่ะแซ่บเวอร์ค่ะ เยี่ยม